ส่งกำลังใจ ไปให้ลุงพลคนบ้านกกอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพล สู้เด้อ
สวัสดีค่ะ ช่อง MUDA KLAIBAAN เจสีหัวฟูวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจสีหัวฟูมีความรู้สึกแหมปลาบปลื้มอยากจะเป็นคนส่งสารความสุขนี้จากฝรั่งเศสส่งตรงสู่ตาพลบ้านกกอกนั่นเองวันนี้เจ๊บุญหลัน เพื่อนๆเจ๊บุญหลัน ประธานเพจ เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนหรือว่าแอดมินของทนายตั้มนั่นเองนะทนายตั้มเป็นใครเพื่อนทนายตั้มเป็นคนดูแลคดีน้องชมพู่ให้ลุงพลนั่นเอง วันนี้เจ๊หลันโพสต์เมื่อชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองโพสต์นี่ซึ้งจังเลย อยากจะส่งตรงถึงตาพลไชยพลวิภาอ่ะมาดูกันหน่อยเจ๊หลันเขียนว่าแบบนี้ค่ะ ที่เมืองไทยดึกแล้วชาวกกอกคงจะหลับเพราะว่าความเหนื่อยอ่อน หลายคนไหลก็ล้าเพราะว่าแจ่วบองสามัคคี เจหลันบอกว่าอีฉันก็เมาแล้วเพราะว่าหมดไวน์ไปหลายแก้วแล้ว <laughs> โอ้ยเจหลันก็ฮาดีเหมือนกันนะ แต่ก็อยากจะขอบคุณน้ำใจทุกๆคนที่ร่วมกันทำคอนเทนต์คอนเทนต์แจ่วบองสามัคคี เจหลันบอกว่าอีฉันคิดว่าเป็นสิ่งดีๆที่จะ ทำให้หลายคนได้มีส่วนร่วมไม่ว่าจะร่วมกันขุดข่าซอยหอม โดยเฉพาะน้องพลอยนะน่ารักจนใจละลายเจหลันว่าอย่างนั้นนะเอาทิมแจวสายทวงสายแอลทั้งหลาย เราได้ร่วมใจกัน ได้มันเป็นสิ่งดีนะบางครั้งในชีวิตจริงเนี่ยเจหลันบอกว่าเราอาจจะไม่ได้เจอกันตัวเป็นแต่เจหลันบอกว่าอีฉันระลึกเสมอนะคะไว้ว่า ชาวกกอกและชาวโซเชียลช่วยกันให้อีฉันมีแจวให้จกเป็นของตัวเองเสียทีนะ <laughs> หากจะมีความดีในการทวงจะได้แจวบอง เจหลันบอกว่าอีฉันขอยกให้นางฟ้าตัวน้อยๆนะอีฉันขอยกให้คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวของนางฟ้านะขอกุศลดีใดๆได้ทำมาจงบังเกิดแก่ชาวกกอกทุกผู้ทุกนามแล้วก็ขอความรักความสามัคคีจงกลับคืนสู่หมู่บ้านตีนภูที่เคยสงบสุขนะ ขอบคุณในน้ำใจที่ไชยพลแล้วก็ยัยแตนแล้วก็ชาวกกอกร่วมกันนะชาวโซเชียลด้วยนะมีให้อีฉันนะคะ ลงท้ายสวยๆว่าบุหลันบรรศรีมีปอลิงให้พวกเราด้วยเพื่อนๆ <laughs> ปอลิงฝากไปถึงใครคะตาพลกับยายแตนนี่แหละมา เจหลันเน้นปอลิงกันนะคะเขาไม่เน้นเจสีจะเน้นให้ <laughs> งวดหน้าเจหลันบอกว่าขอแกงหน่อไม้อบแห้งเด้อว่าซะ <laughs> อ่าอย่าลืมนะตาพลเจสีเนี่ยหาภาพหน่อไม้อบแห้งมาให้แล้วนะคะตัวเจสีเองเนี่ยก็ไม่เคยเห็นเลยนะไอ้หน่อไม้อบแห้งเนี่ยพอเจหลันพูดปั๊บเราก็นั่งนึกเอ้ามันมีด้วยเหรอหน่อไม้อบแห้งเอ้าปรากฏว่าไปค้นตามอินเทอร์เน็ตมันมีจริงๆด้วยตาพลเนี่ยเด้อตาพลเนี่ยเขาส่งภาพมาให้เจ้าเบิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะพอจะได้มีไอเดียนะว่าหน้าตาหน่อไม้อบแห้งเป็นอย่างนี้รอบรอบหน้านะงวดหน้าแกงหน่อไม้อบแห้งส่งไปให้เจหลันนะ <laughs> อ่ามาดู เอฟ ซี เขาคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ คอมเมนต์กันว่าอย่างไรบ้างเพื่อนๆเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยนะคะคอมเมนต์แรกส่งหัวใจรัวๆจบๆดีใจด้วยยังไงก็คว้างข้ามมาฝั่งอังกฤษเอ้า <laughs> ขอต่อขอส่งต่อไปที่อังกฤษด้วยว่าซ่านมาสร้างว่าเอาท่านต่อไปบอกว่ายังไงคะหนูยังไม่นอนค่ะป้าตามดูซีรีส์อยู่นะคะดูซีรีส์กกอกหรือเปล่าเอ่ยนะ อ่าน่าอร่อยเนอะคุณบุหลันคนบ้านๆมีความจริงใจกับผู้ที่แม้จะไม่เคยได้พบเจอกันเห็นแล้วก็อยากปิกบ้านเฮาเด้อนะบอกว่าอ่าอิจฉาป้าเด้สองกระปุกนั้นถ้ากินบ่เบิดส่งมาเบลเยียมเนเด้อว่าซั่น <laughs> สิได้กินบ่น้อผู้อยู่เบลเยียมเจรันเราสิกินเมิดเด้ผู้เดียวคอยว่าเราสิเก็บไปกินผู้เดียวนะเบิ่งท่าทาง <laughs> อิจฉาป้าหลันอีกแล้วอ้าวพี่อิจฉาแกทำไมคะ <laughs> แย่งกันเลยค่ะแย่งกันเลยค่ะอ่าท่านบอกว่า อ่ารอบต่อไปไก่ย่างตะพล ต้องลองบ้างนะป้าโบหลันอ้าวจริงดิอย่าลืมนะไก่ย่างตะพลรอบหน้า <laughs> อ่ะโยนมาเยอรมันบ้างเอาวาซานเขาสิแบ่งอย่าบ่น้อไม่ไงเยอรมันเนาะ <laughs> จบท้ายดีค่ะป้าแอลหน่อไม้อบแห้งเอาเนาะ นะคะคนนี้บอกว่าซึ้งป้าบุหลันเลยทีเดียวเชียวขอบคุณบทความดีของนะคะเจหลันบรรรศรีนะ ประธานเพจ เอฟ ซี ทีมงานทนายตั้มหรือว่าแอดมินเพจ เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนนะทนายตั้มนะคะมีแอดมินที่น่ารักแบบนี้ลุงพลก็อุ่นใจนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะลุงพลอย่าลืมเด้อส่งมารอบหน้าเป็นหน่อไม้อบแห้งเด้อลุงพลเด้อเอาบอกยายแตนน้ำแน่วิธีการทำไป search หาในอินเทอร์เน็ตเด้อ <laughs> search หาอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วจะเจอวิธีทำมาน่าจะไม่ยากนะ โอเคจ้ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ส่งกำลังใจ ไปให้ลุงพลคนบ้านกกอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพล สู้เด้อ เอฟ ซี ทั่วแดน เป็นแฟนหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอมาเติมแห่งใจ ลุงพลป้า แตน สายทานน้ำใจ หลั่งไหลมาด้วยมิตรไมตรี ลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดี ศักดิ์ศรี ลูกผู้ชาย เชื่อในความฮัก อบอ้อมอารีสุภาพกายใจ รอยยิ้มที่ลุงมอบให้ ขอบคุณจากใจ มิตรรักแฟนเพลง ทำความดี บางทีบ่มี ใครรู้ อย่าได้หดหู่ เด้อลุงพลคนหัวใจ แกร่ง สายบุญนำพา หอบฮักหัวใจ ส่งความฮักแท้ สู้สู้ลุงพลป้าแตน อีกหลายล้านคนให้กำลัง ใจ ทำความดี บางทีบ่มี ไผฮู้ อย่าได้หดหู่ เด้อลุงพลคนหัวใจ แกร่ง สายบุญนำพาหอบฮักหัวใจส่งความฮักแท้ สู้สู้ ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคนให้กำลังใจ สู้สู้ลุงพลป้า แตน อีกหลายล้านคน ให้กำลัง ใจ